เริ่ม
สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่กับร้าน MilSpecUnderground นะครับผมตอนนี้ครับเมื่อพูดถึง Marui ครับทุกคนต้องพูดถึงปืนสั้นครับเมื่อพูดถึงปืนสั้นครับ MEU รุ่นเก่าๆครับอาจจะยังไม่โดนใจเท่าที่ควรครับเพราะว่ามันเก่าเกินไปครับเออแล้วครับมันไม่มีรางครับแถมศูนย์ก็ยังเป็นศูนย์ Novak เก่าๆครับผมกิ๊บก็ดูล้าสมัยครับแต่นี่ครับ ว้าวนี่คือ Night Warrior ครับเหล้าเก่าในขวดใหม่นะครับผมมีรางมีอะไรแล้วมีศูนย์หลังกับยก high profile ได้ทีแคนดูทันสมัยเห็นไหมครับคุณสามารถเอา Night Warrior ไปใช้งานได้หลายอย่างครับอยู่เดสยิงกันตรงๆหลอกเด็กแว้นแถวบ้านก็สามารถทำได้ครับ magazine นะครับบรรจุได้ประมาณ 26 นัดครับผมเห็นไหมครับเต็มแม็กเลยครับ เอาละครับเราจะไปดูกันครับว่าสองกระบอกนี้จะยิงแล้วเป็นยังไงกันบ้าง เอาละครับมาดูกันครับท่านผู้ชมว่ามันจะสามารถยิงกันได้ดีแค่ไหนนะครับสำหรับ shamwow เอ้ยไม่ใช่ครับ Night Warrior และ MEU กระบอกนี้ครับ เอ้ย really Oh yeah that's what I'm talking about มาดูกันครับ นี่นะครับผม Night Warrior สามารถทำกลุ่มได้แค่ครับแม้ว่าจะกินกลุ่มขวาไปนิดนึงครับผมในขณะที่ MEU ครับทำกลุ่มบางกระจายไปนิดนึงครับแต่ไม่เป็นไรครับผมว่าจริงๆแล้วยิงสองมือก็มีผลเลยนะครับใครมันจะบ้ายิงสองมือเวลาไปเล่นกันจริงๆว่าบ้าหรือเปล่า คุณสามารถเอาใช้ Marui เอา Night Warrior ทำได้หลายอย่างครับดูเลยนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ คุณจะใช้ระหว่าง MEU ที่เก่ากว่า หรือว่า Night Warrior ที่ใหม่กว่า ก็ไม่รู้ เอาละครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับท่านก็ถือว่า ได้ review ปืนมันๆไปสองกระบอกนะครับผม ท่านจะซื้อหรือไม่ผมก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่าราคาค่าตัวต่างกันพอสมควรนะครับผมสำหรับตัวนี้ราคามือหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 5,500 บาทนะครับที่ตัวนี้อยู่ที่ 5,900 บาทนะครับผม นะครับตอนนี้ก็จะซื้อหรือไม่ขึ้นอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าจะซื้อคุณจะขาดทุน